สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเป็นประเด็นข้อหารือนะครับเป็นเรื่องของการแต่งตั้งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ไปเป็นคณะกรรมการ ซื้อหรือจ้างสามารถกระทำได้หรือไม่นะครับสามารถกระทำได้หรือไม่ ในการแต่งตั้ง รองนายกอบต.นะครับไปเป็นคณะกรรมการซื้อหรือจ้างเช่นคณะกรรมการตรวจรับ พัสดุเป็นต้นนะครับ ทีนี้ ในประเด็นนี้เนี่ย เป็นมีหนังสือตอบข้อหารือโดย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐของกรมบัญชีกลางนะครับเป็นหนังสือ เลขที่ 12894 ลงวันที่ 4 เมษายน 2565 เรื่องของข้อหารือแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ โดยเขาตอบไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบล ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขาแจ้งว่า เขาได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ข้อ 26 นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าภาระหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะเนี่ยมีจำนวนมาก นะครับประกอบกับความเชี่ยวชาญในการเป็นกรรมการ ในการซื้อหรือจ้างและการตรวจรับพัสดุเนี่ยอาจจะ มีไม่เพียงพอต่อการดำเนินการ เพราะนั้นอบต.จึงขอหารือมา2ประเด็นนะครับหนึ่งก็คือ อบต.เนี่ยจะดำเนินการแต่งตั้งบุคคล ที่ดำรงตำแหน่งรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นข้าราชการการเมืองท้องถิ่น และก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องการซื้อหรือจ้าง หรือการตรวจรับพัสดุเนี่ยเป็นคณะกรรมการซื้อหรือจ้างหรือการตรวจรับพัสดุตามระเบียบข้อ 26 ได้หรือไม่แต่งตั้งรองนายกได้หรือไม่ 2. หากในกรณีจำเป็นหรือเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐ จะแต่งตั้งบุคคลที่ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประธานกรรมการ คณะกรรมการซื้อหรือจ้าง ตามระเบียบข้อ 26 วรรค 2 ได้หรือไม่ ประเด็นที่ 1 ก็คือแต่งตั้งรองนายกมาเป็นกรรมการได้หรือไม่ ประเด็นที่ 2 คือแต่งตั้งไปเป็นประธานกรรมการเลยเนี่ย ได้หรือไม่ นะตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดู คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาได้พิจารณา นะครับตอบข้อหารือในทั้ง2ประเด็น ดังนี้นะครับว่าตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 ข้อ 25 วรรค 1 กำหนดว่า ในการดำเนินการซื้อหรือจ้างแต่ละครั้งเนี่ย ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างขึ้น เพื่อปฏิบัติตามระเบียบนี้ พร้อมกับกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วแต่กรณี ประกอบกับข้อ 26 วรรค 1 กำหนดว่าคณะกรรมการซื้อหรือจ้างตามข้อ 25 แต่ละคณะเนี่ยประกอบไปด้วยประธานกรรมการ 1 คน และกรรมการอย่างน้อย 2 คน ประธาน 1 คนกรรมการอย่างน้อย 2 คน นะครับก็คือรวมแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 3 คนนะครับซึ่งแต่งตั้งจากข้าราชการก็ได้นะครับลูกจ้างประจำก็ได้พนักงานราชการพนักงานมหาวิทยาลัยพนักงานของรัฐหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่นก็ได้ โดยให้คำนึงถึงลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นสำคัญ และวรรค 2ก็กำหนดว่าในกรณีจำเป็นเนี่ยหรือเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐ จะแต่งตั้งบุคคลอื่นร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้ แต่จำนวนกรรมการที่เป็นบุคคลอื่นนั้นจะต้องไม่มากกว่าจำนวนกรรมการตามวรรคหนึ่ง ตรงนี้นะครับบุคคลอื่นต้องไม่มากกว่ากรรมการวรรคหนึ่งก็คือ จะต้องเป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างประจำ จะต้องไม่มากกว่าตรงนั้นนะครับ ไม่มากกว่ากรรมการตามวรรคหนึ่ง จากหลักการของระเบียบในการแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ยจะต้องครบองค์ประกอบของคณะกรรมการ นะครับต้องครบองค์ประกอบนะครับก็คือ ประกอบไปด้วยประธานกรรมการ1คนและกรรมการอย่างน้อย2คนต้องให้ครบองค์ประกอบนี้จึงแต่งตั้งข้าราชการ ซึ่งแต่งตั้งจากข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการพนักงานมหาวิทยาลัยพนักงานของรัฐหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่มีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้ หากข้อเท็จจริงนะปรากฏว่ารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งมิได้เป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างประจำพนักงานราชการพนักงานมหาวิทยาลัย พนักงานของรัฐหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่น กรณีดังกล่าวเนี่ยหากองค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์จะแต่งตั้ง นะครับจะแต่งตั้งรองนายกอบต.เนี่ยมาเป็นกรรมการซื้อหรือจ้าง อบต.ย่อมต้องแต่งตั้งกรรมการที่มาจากตำแหน่งข้าราชการลูกจ้างประจำหรือพนักงานราชการหรือพนักงาน ของรัฐ นะครับ ให้ครบองค์ประกอบก่อนนะครับก็คือจะต้องแต่งตั้งมาให้ครบองค์ประกอบเสียก่อนนะครับก่อนที่จะแต่งตั้ง รองนายกมาร่วมเป็นกรรมการเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ย่อมจะต้องแต่งตั้งให้ครบองค์ประกอบก่อน จึงจะสามารถแต่งตั้งรองนายก อบต.ที่เป็นบุคคลอื่น ถือว่าเป็นบุคคลอื่นนะครับ มาร่วม ได้นะแต่งตั้งให้ครบองค์ประกอบตรงนั้นไปก่อน แล้วไปแต่งตั้งรองนายก ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลอื่นเนี่ยมาร่วม สำหรับกรณีที่อบต.จะแต่งตั้งผู้ใดทำหน้าที่ประธาน ในการซื้อหรือจ้างก็ย่อมถือเป็นดุลพินิจของอบต.ที่จะพิจารณาถึงความเหมาะสม โดยคำนึงถึงลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบ ของผู้ที่รับการแต่งตั้งเป็นสำคัญเพราะนั้นนะครับ ประเด็น2ประเด็นนี้นะครับก็คือประเด็นแรกถามว่าแต่งตั้งได้หรือไม่แต่งตั้งได้แต่ต้องแต่งตั้งให้ครบองค์ประกอบที่กำหนดก่อนนะครับ ต้องมาจากข้าราชการพนักงานของรัฐพนักงานราชการ หรือพนักงานจ้างตามภารกิจก็ได้นะครับเอามาให้ครบก่อนนะครับแล้ว จึงแต่งตั้ง รองนายกไปร่วมถือว่าเป็นบุคคลอื่นนะครับไปร่วมเป็นกรรมการ ประเด็นที่2ถามว่าแล้วจะแต่งตั้งรองนายกเป็นประธานได้ไหมตรงนี้เขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมเมื่อตั้งมาเป็นกรรมการร่วมกันแล้วเนี่ยก็ให้พิจารณาว่าบุคคลใดเหมาะสมให้อบต.พิจารณา จะแต่งตั้ง รองนายกก็ได้นะครับหรือข้าราชการ ที่แต่งตั้งมาร่วมตรงนั้นเป็นประธานก็ได้นะครับตรงนี้ถือว่า ก็ไม่ได้ห้ามให้คำนึงถึงความเหมาะสมนั่นเองนะครับ